เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วนะครับ ก็เห็นปกหลังแบบนี้ก็คงจะรู้นะครับ ว่าผมจะมาทำคลิปอะไรใช่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสปอยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสปอยในวันนี้ครับจะเป็นสปอยจากริปอินดานะครับ แล้วก็ผมจะมีสปอยเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งสปอยและท้ายคลิป ก็รอดูได้เลยนะครับ ว่ามันจะเป็นสปอยอะไรนะทุกคน โอเคนะสำหรับสปอยวันนี้จะเป็นสปอยที่เขาว่าจะเปลี่ยนเกี่ยวไปเกี่ยวกับฮาคิเกาะใหม่นะทุกคน ผมก็ได้ไปดูมาแล้วแหละครับว่ามันเป็นยังไง ผมก็เลยจะทำคลิปสปอยนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์และกดแชร์นะครับ ช่องผมและคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็จะฝากเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับ ทุกคนกดไลค์และก็กด subscribe นะครับ ถ้าดีกดแชร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสปอยกันเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคนะครับ เราก็ตัดภาพไปที่สปอยนะครับ จะเป็นริปอินดานะครับ ทุกคนอยู่ในเกาะเกาะหนึ่งนะ ซึ่งมันจะเป็นเกาะพอตทาวน์หรือเกาะโลกแรก เอ้ย เกาะแรกของโลกที่3นะครับ ทุกคนก็จะเป็นเกาะ rework ใหม่ แต่ว่าทำไมผมถึงรู้นะครับ เพราะว่าเสียงเพลงนะครับ มันจะเป็นเสียงเพลงของเกาะนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสปอยกันดีกว่า มาเปิดคลิปวิดีโอครับ นี่ครับเป็นเสียงเพลงแล้วก็โอ้ นี่ครับฮาคิเกาะใหม่ สีแดงนะครับ เหมือนเขาจะเปลี่ยนสีฮาคิสีแดงแล้วก็เป็นดาบเคลือบนี้ แล้วก็มีปืนด้วยนะทุกคนดูใหม่ครับ ปึ้ง คล้ายฮาคิราชันเลยนะทุกคน เป็นเหมือนออร่าสีเลือดสีแดงๆแบบนี้นะ แล้วก็ปกตินะครับฮาคิเกาะเนี่ยมันจะเคลือบปืนนะครับ แต่ไม่มีออร่า แต่ตอนนี้มันมีออร่าที่ปืนแล้วนะถือว่าดีเลยทีเดียว ก็นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนสีของฮาคิเนี่ยเป็นสีอื่น เช่นสีรุ้งหรือว่าสีฟ้าอะไรเงี้ยมันจะสวยขนาดไหนนะทุกคน ก็น่าลองนะครับ อัปเดตหน้ามาเนี่ยผมจะลองไปใส่ดูนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหน โอเค แล้วทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปรับใหม่ของฮาคิเกาะครั้งนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับและนี่เป็นสปอยเซอร์ไพรส์อย่างที่ผมพูดไปต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นสปอยนะครับ สปอยนี้มาจาก Twitter Hyper J นะครับ หรือว่าช่อง YouTube Hyper J ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ แต่ว่าเขาโพสต์รูปนี้ออกมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไหมนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มาจากแอดมินนะครับ แต่ว่ารูปภาพนี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับ เหมือนจะเป็นสกิลดาบนะครับ สกิลดาบสีเขียวๆนะครับ คล้ายของ Long Sword ที่ปรับใหม่เป็นพืช แต่ Long Sword มันปรับไปแล้วนะครับแล้วดาบนี้มันเป็นดาบอะไรล่ะทุกคน มันเป็นแบบเหมือนสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคน ก็สวยมากๆเลยนะผมว่าสวยเลย ถ้าเป็นสีฟ้านี่สวยกว่านี้นะครับทุกคน แต่มันซ้ำกับ Midnight Blade นะสิ แล้วก็ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับสปอยภาพนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนว่าแบบมันสวยแค่ไหน หรือว่ามันมีความจริงแท้แค่ไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับทุกคนสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันอาจจะมีความจริงสักประมาณ 50-60% นะครับ เพราะว่ามันก็ดูไม่ตัดต่อ โอเคครับสำหรับสปอยวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสปอยที่ผมสปอยมาโดยเฉพาะสปอยอันสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความจริงแท้แค่ไหนนะครับ ทุกคนก็อย่าไปเชื่อมากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มาจากแอดมินนะ แต่ว่าสปอยริปอินดาเนี่ยก็ไว้ใจได้เกือบ 100% เลยแหละนะครับ ถ้าเขาไม่บิดนะ โอเคนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ แล้วก็สวัสดีครับ